เออ
ทำอะไรอ่ะ น้องเชอทำอะไร ปีโป้ปีโป้อ่ะ ใครชื่ออะไรครับ น้องอะไรครับเนี่ย
คุณครับ
คุณคุณครับโอเค อันนี้น้องเชอรินนะครับน้องเชอรินอันนี้น้องอะไรครับสวัสดีครับก่อน
ยา
อ้าวทำอะไรอยู่ครับผม
ประกอบเลโก้อยู่กำลังว้าวุ่นเลย
เลโก้อะไรเนี่ย แล้วนั่นคืออะไรครับหน้าตัวนั้นอ่ะไปใกล้เลยใกล้พอเลย
หุ่นยนต์
อ่าอันนี้คือเลโก้นะฮะเขานะครับ หุ่นยนต์เหรออันนี้หุ่นยนต์อะไร
ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะมาดู อ่ะทีนี้ประกอบเป็นอะไรต่อ
นี่ประกอบเป็น
เหรอเป็นอะไรอ่ะฐานเหรอ
ใช่เป็นห้อง
เหรอ อืม อะไรต่อ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนวันนี้
เที่ยวไหนอะไรอ๋อไปเที่ยวงานวัด
งานวัดอะไรครับ
งานวัดวัดจระเข้
วัดจระเข้ใหญ่
ใช่
สมุทรปราการนะครับแล้วก็เด็กคนนี้ก็ไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะไปป่ะ กินปีโป้ใหญ่เลยนะครับอร่อยไหมลูก ที่เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไร ไดโนเสาร์เออ
ใช่
อ๋อเออ
อันนี้เลโก้เหมือนกัน
เลโก้เหมือนกันอืมจะเป็นไดโนเสาร์ อืม
ไดโนเสาร์เลโก้
อ๋อ สนุกไหมล่ะ
สนุกครับ
เยี่ยมเลยเหรอ
เยี่ยม
อืม นี่ก็เป็นอะไรที่เด็กๆเขาชอบนะครับก็ ไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับก่อน โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ